คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ห้ามลอกเลียนแบบ และควรได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ อ่ะสวัสดีครับกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมนายแปลกแตกทุกสล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมารีวิวเกมสล็อตของทางเว็บ สโว ยี่สิบสอง กันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนมากเนี่ยผมก็จะเล่นแต่เว็บเว็บนี้แหละท่านผู้ชมครับ เว็บนี้เนี่ยเขาแจกจริงๆนะท่านผู้ชมนะ เล่นตั้งแต่ทุน หนึ่งพัน อ่ะจนตอนนี้ผมแบบมีเงินตั้งตัวได้อ่ะประมาณนั้นเลยท่านผู้ชมครับเออลองมาเล่นกันดูมาครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกมของทางโจ๊กเกอร์นะครับทางค่ายโจ๊กเกอร์กับเกมที่มีชื่อว่า Tiger Rear Tiger Right ประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมครับมันอ่านว่าอะไรนะกูก็คิดอ่านไม่ออกเหมือนกันครับมาวันนี้มากับทุนเท่าไหร่ผมก็ไม่ได้ดูประมาณ หนึ่งพัน บาทใช่ไหมน่าน่าจะประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมครับผมก็ไม่ได้ดูนะครับหรือ สองพัน วะเอออันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นสล็อตรูปแบบสามช่องนั่นเองนะครับผมวิธีการออกสล็อตนะครับวิธีการได้รางวัลเรียงแบบไหนมาถึงจะได้นะครับเราสามารถดูตรงด้านซ้ายมือของเราได้เลยเห็นไหมท่านผู้ชมครับนะมันมีตั้งแต่ ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย อะไรจนไปถึง สองหมื่นห้าพัน เลยนะครับถ้าเสือสีทองออกมาพร้อมกันสามตัวนะท่านผู้ชมนะเราก็จะได้ไปเลยครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองครับวันนี้ก็เล่นไปที่ห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมนะก็เล่นไปห้าสิบบาทก็ไม่มากไม่น้อยนะครับประมาณนี้แหละนะครับกำลังดีท่านผู้ชมครับใครที่สนใจอยากเล่นเกมแบบที่ผมเล่นอยู่นี้นะครับกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับตามไปสมัครสมาชิกกันได้เลยนะท่านผู้ชมนะมา กดหมุนต่อไปครับท่านผู้ชมครับเออก็ได้จากทางเว็บนี้เยอะเหมือนกันนะครับผมก็เสียเสียไม่เยอะนะครับแต่ได้เยอะกว่านะครับผมได้จากโจ๊กเกอร์เนี่ยเฉียดแสนแล้วท่านผู้ชมครับอืมแสนแสนขึ้นน่ะเล่นเล่นของทางค่ายโจ๊กเกอร์เนี่ยประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมครับแม่งแตกเป็นหมื่นเกือบทุกเกมนะครับไม่รู้ว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะเออผมก็ลองเล่นไปนะครับทั้งตาละห้าสิบบาททั้งตาละร้อยนะครับยิ่งถ้าเราเพิ่ม bet ขึ้นไปเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะสังเกตดีๆนะครับว่าฝั่งซ้ายของมือของเราเนี่ยที่เป็นรางวัลที่มันบอกอยู่เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นตามนั่นเองท่านผู้ชมครับมาก็ตอนแรกว่ากะจะมาเล่นหนึ่งร้อยนะท่านผู้ชมนะแต่คิดว่ามันคงจะหมดเร็วเกินไปนะมาดูซิว่าจะจบที่เท่าไหร่ครับสำหรับเกมนี้นะครับอืมก็ยังไม่รู้ว่าทุนตั้งต้นเท่าไหร่เห็นไหมท่านผู้ชมครับยิ่งเราเพิ่ม bet ไปเท่าไหร่ตอนนี้ผมเล่นตาละร้อยนะเห็นด้านซ้ายมือไหมเห็นไหมท่านผู้ชมครับตอนนี้จาก สองหมื่นห้าพัน ตอนนี้กลายเป็น ห้าหมื่น แล้วท่านผู้ชมครับถ้าได้ไอเสือสีทองสองตัวนะเอ้ยสามตัวนะมึงเอ้ยห้าหมื่นเลยท่านผู้ชมครับครึ่งแสนกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมนะมามาดูซิว่าเกมนี้จะจบยังไงครับท่านผู้ชมครับเออเอาหน่อยเว้ยอืมก็ไม่อยากทำคลิปให้มันยืดยาวนะท่านผู้ชมนะถ้าได้กำไรแล้วผมก็อุ้ยอันนี้ได้มา แปดพัน ท่านผู้ชมครับเป็น mega นะครับผมเป็นรางวัล mega win เดี๋ยวผมจะเลิกเล่นเลยก็แล้วกันท่านผู้ชมครับเออได้มา แปดพัน แล้วนะครับไม่มีไม่มีอะไรที่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเล่นอีกนะท่านผู้ชมนะก็รวมกับของเดิมนะครับเป็น เก้ พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่ถึงหมื่น ไม่ถึงหมื่น แต่พอแค่นี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากเล่นเกมแบบนี้นะครับ ลิงก์ด้านล่างตามไปสมัครสมาชิกกันได้สำหรับวันนี้โปรโมชั่นฟรีมากมายเพียบเลยท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กลับมาเจอกันนะครับ เกมใหม่เกมหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า